สวัสดีพี่น้อง วันนี้ก็น้ำล้นทีบมาเด้อครับเริ่มยกย่อกันหาปลาครับ ว่านแห ดูครับก็ยกย่อกัน ดูปลาครับนี่ หนูปลาครับปลาเขายกย่อครับ ลำจักราด
ตลอดตลอดตลอด
นั่นหลอดเนาะครับเนาะดูนี่
มันวางมาจากวังตะเตาะ
โอ้ย
เนี่ยมาจับ
ไม่ว่าได้เขากองสัมปา
นู่นไปจับ
อืม หลายผู้หลายคนครับผม ดูน้ำครับเอ้ยพี่น้องเอ้ย วังลำจักราด ยกสะดุ้งบ้านแหครับ
ไหลตามน้ำ น้ำมันวนแน่วนปล่อยเนาะ เมื่อคืนอยู่ดึกเลย มันคืน
ดูปลาครับนี่
ดูร้านไม้ก็มีแต่ดูตรงนี้ ดูแต่อุปกรณ์ เอามาทำไม
สามของโป่ง กัดบ้านดังทุกวิ่ง ต้องซื้อลูกพันยาดูด ก็เลย พันยาดูดมันก็จบ ดูดยาจังหวะ
โอ้สวดเอามันมันมัน
กล่องนั่น เป้าใครออกโทรศัพท์
โอ้ยโป้โป้เลย
มีหน้าเนาะ
อืมไม่เท้าเรียกหน่อย
เขาโดดโป้โป้โป้เลยเอ็งว่าเดี๋ยวก็
โอ้
นี่ไปทายทางข้อบนโคก
ถ่ายมาแล้ว
โอ้ต้องแต่อดพอดูเว้ยมันมีถูก
<laughs> ถูกไหมกบ
เงียบ
เงียบกิลี
คนก็เงียบ
มันเงียบเมื่อมันกึบนะ
ปลาก็เงียบ ถูกไหม มัน
ดูครับปลาเนี่ยโอ้ ยกย่อ สวัสดีพี่น้อง นี่ก็น้ำล้นทีบมาเด้อครับเด้อ ยกย่อกันหาปลาครับ ว่านแห ดูครับก็ยกย่อกัน ดูปลาครับนี่ หนูปลาครับปลาก็ยกย่อครับ ลำจักราด
ละลอดละลอดละลอด
นั่นหลอดเนาะครับเนาะดูนี่
ลำจักราชมันวางจะมาจากวังตะเสาะ
โอ้ย
เนี่ยมาจับ นู่นไปจับนู่น
อืม หลายผู้หลายคนครับผม ดูน้ำครับเอ้ยพี่น้องเอ้ย วังลำจักราช ยกสะดุ้งบ้านแหครับ
น้ำมันวนแรงวนหอยเนาะ
ดูปลาครับนี่
ดูร้านไม้เขาไม่ได้ดูตรงนี้ เราดูแต่อุปกรณ์เขา
ปลาดัง ปลานี่สามป่องโป่ง
เอามาทำไม
กัดปลาหนึ่งดังทุกวิ่ง ต้องถือดูกุยพันยาดู ตอนนั้นกุยพันยาดูมันก็จก ดูยาจัง
โอ้สวดเอามันมันมัน
กล่องนึง ทายออกโทรทัศน์
เว้ยโดดโป้โป้เลยเหรอ
มีหน้าเนาะ
อืมนี่ท่าเรียกหน่อย
อืม
เขาคือโดดโป้โป้โป้เลยเอาเก็บว่าเถอะ
โอ้
นี่นะไอ้ทายทางพ่อบนโพด
ถ่ายมาแล้ว
โอ้ยสมตะออดพอดูเว้ยมันมีจริง
<laughs> ถูกไหมกบ
เงียบ
เงียบกิลี
คนก็เงียบ
มันเงียบเมื่อมันกึบนะ
ปลาก็เงียบ เงียบถูกไหม มัน
ดูครับปลานี่โอ้ ยกย่อ